สวัสดีค่ะ ขอสวัสดีเด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองนะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มต้นด้วยการว่าคำคล้องจองนะคะเอากอไก่เอาไว้ที่แก้ม ปอปลาเอาไว้ที่ปากตอเต่าเอาไว้ที่ตา ส่วนมอม้าเอาไว้ที่จมูกลอลิงเอาไว้ที่ไหล่ขอไข่เอาไว้ที่แขน รอรักของเราขาดแคลนเอาฟอแฟนไว้ในดวงใจ เอาฟอแฟนไว้ในดวงใจ อีกครั้งหนึ่งนะคะกอไก่เอาไว้ที่แก้ม ปอปลาเอาไว้ที่ปากตอเต่าเอาไว้ที่ตา ส่วนมอม้าเอาไว้ที่จมูกลอลิงเอาไว้ที่ไหล่ขอไข่เอาไว้ที่แขน รอรักของเราขาดแกน เอาฟอแฟนไว้ในดวงใจ เอาฟอแฟนไว้ในดวงใจ ค่ะบ้างคะเด็กๆคำคล้องจองของคุณครูเมื่อกี้นะคะ คุณครูพิสุต้องการให้เด็กๆได้ฝึกในการใช้กล้ามเนื้อมือของเรา เพื่อที่จะชี้ให้ถูกต้องกับอวัยวะของเรานะคะออกกำลังกายนะคะ โดยมีคลิปแล้วก็พร้อมท่าทางประกอบเพลงด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยเดี๋ยวไปรับชมได้เลยค่ะ
กาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะนะนะ ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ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 
กับคนยีราฟคอยาว
ยาวยาว
คนยีราฟตัวยาว
ยาวยาว
คนยีราฟขายาว
ยาวยาว
พวกเราสูงสูง
ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ
กับคนกระต่ายว่องไว
ก้าวชิดก้าวย่ำย่ำย่ำหนึ่งก้าวชิดก้าวย่ำย่ำย่ำสอง ก้าวชิดก้าวย่ำย่ำย่ำสาม ก้าวชิดก้าวย่ำย่ำย่ำสี่ ก้าวชิดก้าวย่ำย่ำย่ำห้า ก้าวชิดก้าวย่ำย่ำย่ำหก ก้าวชิดก้าวย่ำย่ำย่ำเจ็ด ก้าวชิดก้าวย่ำย่ำย่ำแปด พวกเราแคล้วคล่องว่องไว ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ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 
กับคุณกบย่อยืด
หนึ่ง สอง
คุณกบย่อยืด
สาม สี่
คุณกบย่อยืด
ห้า หก
คุณกบยึกยัก
ยึกยักยึกยักยึกยัก
กับคุณกบย่อยืด
หนึ่ง สอง
คุณกบย่อยืด
สาม สี่
คุณกบย่อยืด
ห้า หก
คุณกบยึกยัก
ยึกยักยึกยักยึกยัก
พวกเรา
เราแข็งแรงโตไวไวไว
คลิปที่คุณครูได้นำมานะคะ เป็นคลิปออกกำลังกายนะคะ ที่เหมาะสมกับเด็กปฐมวัยของเรานะคะ และคุณครูฝากให้เด็กๆลองไปฝึกทำดูนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูขอพอเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ